ทำประตูกับช่างอันนี่วันนี้ทำประตูจริงๆด้วยไม่เชื่อดูนี่อยู่ที่นี่ ให้ มานี่จะมาช่วยจับ
ไหน
เหล็ก
อ๋อไม่ต้องไม่เป็นไรอ๋อลงตีใช่ไหม
มาช่วยจับไงไม่จับแล้วจะเชื่อมไง
ได้ครับนี่ได้นะเพราะว่า พอดีนะ
ตีเป็นลูกมือ เป็นคนขับรถเป็นคนซื้อน้ำ
ลุงตีเป็นไอ้นี้
เป็นคนจับเหล็ก
เป็นผู้จัดการ
เป็นคนบอกว่าตัดเลยตัดเลย
นี่
ตัดกุญแจ ตัดกุญแจเสียดายอ๋อไม่ต้องจับนี่ว่าแบบนี้
<laughs> ไม่ต้องครับ ตีแค่อยู่ให้เป็นกำลังใจก็พอ
เดี๋ยว
นะเราต่อสุดเลทให้แน่นอน
โอ้ยทีหลังเราใช้โทรศัพท์งี้ดีกว่าเวลาจะเชื่อมตาไม่เสียเรามองผ่านโทรศัพท์แล้วก็เชื่อม
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
โอ้ยมองผ่านโทรศัพท์ smooth มากเลย
<laughs>
ไฟ smooth นี่เดี๋ยวผมถูกลอตเตอรี่นะผมจะซื้อแว่นให้ช่างอั๋นสักอันนึง
เอ้ยไม่ได้เอามาอยู่นี่
พูดประชดพูดประชด
อ๋อ <laughs> มีมาไม่ได้ไม่มีแต่ไม่ใช้
เดี๋ยวตาเสีย
ไม่เสียครับหลับเราต้องหลับให้ทัน กระพริบตาทุกครั้งเวลากดนะ
อ๋อต้องหลับ
ไม่ ได้โดนเลย
อ๋อเข้าใจแล้ว
เนี่ย นิ้วกดตาก็กระพริบ
ที่ ชี้ให้ตรง
ครับ
แล้วก็หลับ
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่มีหลักนะครับ อย่าไปมองแสงนะครับ
อย่าไปมองตามช่างนะครับช่างเขา
ชี้ให้ ชี้ได้จุดแล้วก็หลับตาช่างเขาหลับตาแต่เราเสือกไม่หลับ
อ๋อ
เรา
โดนช่างหลอกแล้วเนี่ย
โดนช่างหลอกกันดิ
<laughs> โดนช่างหลอกมาตากแดดด้วยวันนี้
โอ้ไม่เป็นไรเราตากแดดเราจะไปกลัวอะไรวิตามินดีทั้งนั้น
<laughs> นี่
วิตามินแสงแดด
<laughs> เสร็จแล้วเหลือแต่ที่ว่าของลุงตีทาสีแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่ให้เขาแล้วก็จบแล้ว
ก็ทาสี ใหญ่ทาสีวันนี้ มอเตอร์อย่างนี้ มอเตอร์ยี่ห้อเนี้ย เดี๋ยวฝานี่ครอบ ฝา ก็มีรีโมท อันหนึ่ง มีตู้เชื่อมอัน ถังออกซิเจนหนึ่งถัง มีแค่นี้ บ้านหลังนี้ยังไม่เสร็จดีเขาซื้อที่ดินอะไรปลูกไป
ได้ราคาตรงเรือตรง
อ๋อที่ดินเขาไม่เกี่ยว ปลูกไป5 ล้าน
เลทข้างล่าง จบ เดี๋ยวเชื่อมของที่ลุงตีออกมา เดี๋ยวเชื่อมข้างนอก แห้งแล้วมั้งหรือนะ
ไม่แห้งเท่าไหร่
ไม่เป็นไรให้มันแห้งช้ามันแหละ
แห้งช้า กี้ผม
เราไปเสร็จแล้วเดี๋ยวมันแห้งไง
กี้ผมกลับมาจับยังติดนิ้วอยู่เลย บ้านหลังนี้ก็สวยดี นี่เป็นรถช่าง แต่ลุงตีขับ ตีใหญ่ ขับ นี่อาชีพใหม่ ทาสี <laughs> นี่ฝีมือใหญ่นะเนี่ย เก่งไหม บรรจงสร้างเลยในงานแรกเลยเนี่ยเกิดมาไม่เคยทาสีเขาเท่าไหร่จริงๆนะ ก็ พยายามแล้วอ่ะ ได้แค่นี้ สุดยอด ไม่สะดุด
มาเลยอันไหนอันแรก
ไม่สะดุดแล้วใช้ได้
ไม่เท่า แต่ก็ใกล้เคียง โอเค แต่ก็ไม่เบียด
ดูดอกด้วยนะเอาดอกเข้าดอกออก ให้เหมือนกัน
ดอกออกดีกว่าสวยกว่า
งานลุงใหญ่ นี้เจียให้ เข้ากับวงกลมเจียให้ slope เป็น ขึ้นไปรับกับแป๊บที่กลม ก็จะได้ สนิทและแข็งแรงกว่า ก็ไม่ต้องแต้มเยอะ ถ้าเผื่อไม่เจียให้เป็น ปาก ไม่เจียปากให้ไปรับกับ ไอ้แป๊บกลมก็จะทำให้เปลือง
แต้มแบบไม่ต้องมีสายดินก็ได้นะครับ
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้ ทำให้เปลือง ลวดเชื่อมมากขึ้นนะ นี่ช่างลืมคีบสายดิน คีบสายดินครับ งานลุงใหญ่ก็คงยังเหลืออีกอันหนึ่งคือต้องจับ อันยาวคงจะไม่ได้ อันสั้นนี่ไม่ต้องจับ อันยาวต้องจับ เพราะว่าอยู่ช่วงกลาง อันยาวคืออันนี้ดู นี่คืออันยาว ยาว โอเคครับ บ้านสวยรั้วใหญ่ นะครับ ก็น่าอยู่ บรรยากาศตรงนี้ก็อยู่ตรงหลังแมคโคร ปราณบุรีครับ หลังแมคโคร ทาสี เทิดพระเกียรติพระเทพเป็นสีม่วงครับ ดูก็รู้แล้วครับ เพราะว่าเขาเป็นทหารเก่า ก็คงแบบนี้แหละ โอเคครับ เอาแค่นี้ครับ รอบรู้ เอ้ย เขาเรียกรอบอะไรก็ไม่รู้ รอบวง กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยถ่ายโดยลุงใหญ่ใจดี 93.25 เมกะเฮิรตซ์ ผาสุก ก็ให้ท่านได้ดู ความ อลังการงานสร้างของการทำประตู รีโมท ประตูรีโมทครับ อย่าลืมกดติดตามครับ ตั้งโทรศัพท์ขึ้นตัวแดงๆใต้คลิปสีแดงๆครับ เขียนว่าติดตามช่วยกดให้ด้วยนะครับ ใครอยากคุยกับลุงใหญ่ครับ เขี่ยขึ้นไปเรื่อยจะเจอคอมเมนต์ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ในจุดตรงนั้นครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ